วันนี้ผมไปที่บริเวณโรงเรียนบ้านกอกหนองผือ ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ไปดูสภาพลำน้ำชีที่ท่วม ที่เห็นนี้ก็คือปลากระชังที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ลอยตายเกลื่อน รอบๆลำน้ำชี โดยเฉพาะที่หน้าโรงเรียนบ้านกอกหนองผือ แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ซึ่งปลากระชังเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคม มีชาวบ้านก็นำมาวางขายริมถนน มีผู้ที่มาดูน้ำท่วม ผู้ที่ผ่านไปมาและทราบข่าวก็มาซื้อเป็นจำนวนมากครับ โดยผมได้ตระเวนดูสภาพน้ำท่วม ไล่มาตั้งแต่บ้านคุยแพง บ้านกอก มาบ้านหนองผือ มาที่บ้านสำโรง เข้าสู่เขตตำบลยางท่าแจ้ง บ้านปลาปัดด้วย สภาพถนน สภาพการจราจร โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกอกหนองผือนะครับ ก็มีน้ำท่วมผิวจราจร ผิวถนนนะครับ แต่ก็สามารถเดินทางได้ นี่คือสภาพทั่วไปในพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ